ก็สวัสดีครับ วันนี้ถ้าจำครูเอได้ครับ ที่ผมเรียกผมว่าอูห่องแซงนะ วันนี้เขาประสบอุบัติเหตุอัฒจันทร์ล้มทับต้องผ่าตัดสมองครับ ก็จะมาเยี่ยมเพื่อนนิดนึงครับ Today I gonna visit my friend that got accident surgery his brain. Check this out. เอ เอ เอ
ไม่น่าติดละ ไม่คิดว่าติดละ
โอ้ยแน่นอนอยู่น้ำไผ่นี่
อยู่ผู้เดียว
มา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 
เชิญเชิญเชิญ
เป็นยังไงบ้าง สบายดี
สบายดีกูสินอนอยู่สี่หรือประกอบ
<laughs>
ถามกูไหม
จำกูได้ไหมนี่
อาการชักกำลังกันเริ่ม
เหรอ <laughs> ชักด้วยเหรอ
ไม่ชักกูปกติหมอหมอตกใจว่าทำไมกูไม่ชัก
เออทำไมไม่ชักล่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวดูขาหน่อยได้ไหม
ได้ได้
หักหักตรงไหน หักช่วงไหน
ช่วงเนี้ยหัก
หักกี่ท่อน
ท่อนใหญ่มันเนี่ยหักแล้วมันก็ซ้อนกันอย่างนี้ตอนเอ็กซเรย์
อืม อืม
เขาก็มาเจาะดึงขากู
ดึงออกมา แล้วก็
ดึงแล้วก็เอาลูกลูกตุ้มมาเจ็ดกิโลให้มันอยู่อย่างนี้พออย่างนี้พอได้จังหวะปั๊บประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็เอากูไปตอกเหล็ก
เชื่อม อืม อืม เออ
เข้าก้น
เขาผ่าตรงไหนนี่ ผ่าก้นเหรอ
เขาเขาไม่ได้ผ่าเขาตอกเหล็กเข้าก้นกูตอกให้มันทะลุไอ้กระดูกตัวนี้
เออ อืม
แล้วก็พอมันทะลุตัวนี้ใช่ไหมมันก็จะทะลุมาใส่ตัวนี้แล้วก็นี่แหละ
เอาซื้อขนมมาฝาก
อะไรเอาเอาอะไรนะ
น้ำพริกเออว่าจะซื้อกางเกงมาฝากมึงนั่
เก่งอย่างนี้ใช่
กางเกงอันนี้เด้ใส่บ่ได้
ใส่แต่ได้แต่อันนี้เก่งกีฬาแล้วปั๊บ
แล้วแล้วหัวล่ะ
ก็ข้างหลังนี่ก็เย็บ
ไหน
ข้างหลังหาดู
เออ
หูก็ขาด
หูขาด
เนี่ยมันแบ่งตรงนี้เขานั่งเย็บอยู่
มันโดน มันโดนหูด้วยเหรอ
กูจำไม่ได้มันโดนตรงไหนกูหลับลงไปเลย
ภาพตัดเลย
ตัดไปตื่นที่โรงพยาบาลแล้วกูก็เขาก็กำลังเย็บหัวกูอยู่กูรู้สึกแค่นั้นแหละ
เออ เออ
แล้วกูก็อ้วกอ้วกเลือดอืมพออ้วกเลือดเสร็จก็ย้ายไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์เลย
อ้วก อืม แล้ว แล้วจำได้ไหมว่าไปทำอะไรอยู่วันนั้นจำได้ไหม
จำได้หมดกูจำได้ทุกขั้นตอน
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็กูก็ไปมันเป็น
วันนั้นเป็นวันแข่งกีฬา
เออแข่งกีฬาแล้วหยุดพัก
เออ วันนั้นเป็นวันแข่งกีฬา
โอ้กูน่ะก็ไปไปขึ้นสแตนนี่แหละแต่กูขึ้นไม่เป็นเพราะว่าไปปลุกกูที่ห้องอะไรกูก็นอนอยู่แกก็บอกว่าเอาตื่นเถอะลูกปะไปขึ้นสแตนไปแต่ไปแต่ตั้งสแตนก็พากันยกสแตน
เออ เออ คือสแตนนี่เป็นสแตนใหญ่
สแตนใหญ่ต้องไปประกอบ
อ่าเอา
อืมใช้คนประมาณแปดคน
เออ ไปไปเสียบต่อ
เออไปมันก็มีเหล็กท่อนใหญ่ก่อน
เออ
ก็ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้ขันน็อตแน่นไงขันพอให้มันอยู่เฉยๆ
เออ
พอมันตึง
เออ
อันนี้ก็ ก็ขันนี่แหละ เสร็จกูก็ปีนขึ้นไปเอาค้ำบอกมันจะมีค้ำยัน
เออเออ
เออที่จริงเหล็กค้ำยันอ่ะเป็นเหล็กกากบาทใต้สแตน
เออ
จะเอามาใส่ใต้สแตน
อืม
กูก็ไปถอดค้ำยันออกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เป็นบักโมบักเด็กน้อย
เออ
ที่สมาธิสั้นนะ
เออ
ชอบเล่นกับกูนะ
เออ
แล้วก็จับเหล็กไว้
อืม
คราวนี้กูก็เดินกูก็ปีนลงมา
เออกำลังจะปีนลงมา
ลงมาแล้วกูก็หันหลังพอหันหลังก็ได้ยินเสียงโอ้โอ้ แล้วกูก็ตุบตุบกูก็หลับเลย มันลงมาพออันแรกลงมาใช่ไหมมันทำได้ทั้งหมดประมาณสี่อัน
เออ อืม
อันแรกลงมาปั๊บกูก็ละกูก็เก็บคองอเข่าแล้วกูก็นอนลง อันที่สามที่สี่ก็ลงมาก็เลยกู
ทับมึงหมดเลย
เลยกูไป
ถ้าทับมึงหมดนี่ก็
มึงได้ไปฌาปนกิจศพกูอยู่แถวนี้แหละ
เหรอ
ไม่รอด ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดเพราะ
ขนาดแค่อันเดียวทับใช่ไหมนี่
เออ อันเดียวหนึ่งหัก เลือดคั่ง
อืม
ดีตัวกูจำได้หมด
เออนี่จำกูได้ไม่ดีใจอยู่นะ
ผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็อะไรได้หมด ก่อนผ่าตัดกูก็จำได้
อืม
เซ็นผ่าตัดเองเหรอมาทานบอก
<laughs> ยินยอมให้ถ้าเป็นอะไรนี่คือ
อืม
แล้วเลย
เพราะพ่อกับแม่ก็ยังไม่ไป
เออ
กู ตากูก็งี้งี้งี้แหละกูก็เซ็นเอง เซ็นเองเขาก็จัดกูเข้าห้องผ่าตัดเลย
อันนี้คือรอยเหรอพี่
ใช่
ขาข้างหน้าใช่ไหม
ผ่าข้างหน้าเลย
แล้วเขาทำยังไงผ่าข้างหน้าแล้วทำไง
ก็ผ่าแล้วเขาก็เจาะ
เอาเลือดออก
เอาเลือดออกเป็นเป็นเขาเอาสายอะไรไม่รู้ไปขดอยู่ในหัวกู
ดูดดูดออกอย่างเงี้ย เออ
เป็นสายแค่สายน้ำเกลือ เป็น แล้วเขาก็ขดไว้ เป็น
เสียวไหม
แยงหมตอนเอาออกแล้ว
เออ เลยเหมือนสมองไหลออกมาเลยเหรอ
เออ แล้วก็หมอก็บอกว่าเลือด เลือดหยุดไหลแล้วว่าสัตว์เลือดที่สมอง
เออดีดีดี
เสร็จปั๊บอาทิตย์หนึ่งเขาก็เอาขากูต่อเลย
เออ
โคตรทรมาน
แต่แผลหายเร็วเนาะ
หายเร็ว หายเร็วมาก โชคดี
อืม
โชคดีที่เจอไปเจอหมอเก่งทำงานเลย
ใช่ใช่
ถ้าเจอหมอบางคนก็
บุรีรัมย์ ก็เป็นแนวใหม่แล้วล่ะ
สองสามรอบ
เออน่าจะเป็นแนวใหม่ละ
กูก็อาจจะ
<laughs> เออแล้ว เมื่อนั้นกูอยู่อันอยู่อุบลไออันโทรมา
เออ
อูหรือเปล่าวะติ
เออเออ
ขอเบอร์ผู้ปกครองเอหน่อย
อืม
เอเขา อัฒจันทร์ล้มทับ
อ่า
ขาหัก เขา
จริงๆอะมีหัวด้วย แต่ไม่บอก
ไม่กล้าบอก หัวก็คงเป็นแผลอยู่ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็บวม บวมเท่าเนี้ย มันบวม บวมแล้วตา พอกูฟื้นมาเนี่ย ที่โรงพยาบาลตาน้ำตากูไหลตลอด
เออ
ไหลไม่หยุด เพราะมันสะเทือนไปหมดเนาะ
เออ
กูก็งง เอาชิบหายนั่นตากูเป็นอะไรวะ
เฮาก็คิดเฮาก็คิดอยู่เอ๊ะขาหักเป็นหยังจังต้องโทรหาผู้ปกครองโตคือดอกบ่คันเฮาเตะเตะบอลขาหักเฮาก็ไปเข้าเฝือกกันแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
อันนี้แสดงว่าเฮาเฮาคิดในใจเองเด้แต่ว่าบ่ได้บอกผู้ใดว่า
อืม
มันน่าสิมีอิหยังหลายกว่านั้น
อืม
เพราะว่าต้องเอาผู้ปกครองมานะเฮาคิดจังซี่
อันดับแรกหาเลือดให้กูก่อน
อืม
คือมันมีเลือดอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแต่คราวนี้ก็ต้องหาคนบริจาคเพื่อจะเอาเลือดออกมา
อืม
วุ่นวายกันใหญ่
ดีแล้วคืนมาได้ปะนี้
พาดคืนมาเกือบร้อยเมื่อวานไปหาหมออยู่โรงพยาบาลขอนแก่น
อืม
แม่ง
follow เป็นไงมั่ง
แม่งหมอไม่คุยกับกูหมอคุยแต่กับแม่กูหมอว่ากูคุยไม่รู้เรื่องมั้ง
คุณ ทำไม เดี๋ยว
กูก็นอนอยู่ตรงเปลเนาะกูเจ็บขากูคือทุกคนก็จะเข็นรถไปแต่กูปวดขากูนั่งขาหย่อนไม่ได้
อืม อืม
กูก็เลยต้องนอนไปใช่ไหมล่ะพอนอนไปแม่กูก็งง หมอคุยเลยว่าไม่มาตรวจคนไข้ นั่งคุยแต่กับแม่กูกูงงเอ้า
<laughs>
แม่กูจนแม่กูบอกไปถามมันเอาอืม
แล้วขานี่หมอว่าประมาณอีกกี่
อ่าวันอาทิตย์ไปตัดไหม
นานไหม แล้วเริ่มเริ่มเริ่มหายปวดบ้างยัง
ก็ดีขึ้นวันแรกนี่ปวดหมดเลยจิ้มตรงเนี้ยปวดแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น
อืม อืม
โอ้มันก็ดึงกูเจ็ดกิโลนะมันเจาะเหล็กทะลุขา
อ๋อเนี่ยเหรอรอยเนี่ยเหรอ
นี่แหละรอยเจาะเหล็กทะลุแล้วมันก็ดึงกูดึงเพื่อให้กระดูกมาอย่างนี้
ดึงขา
อ๋อมันมันคงจะแบบสับปึ๊กแล้วมันหักเลย
พอพับหักมามันซ้อนกันอยู่อย่างนี้กระดูกอ่าพอเสร็จปั๊บมันก็ต้องดึงกู
เออ
ให้มันอยู่อย่างนี้พออยู่อย่างนี้ปั๊บมันก็จัดการตอกเหล็กเหล็กยาวประมาณเนี้ย
อืม
ว่าดูฟิล์มเอ็กซเรย์ตอกเข้าก้น ไม่รู้แม่งตอกไงแม่งโคตรปวด
อืม
พอวันนั้นกูไม่ได้นอนเลย
แล้ว
จนตีสี่ตีห้ากูก็ยังไม่หลับเพราะกูปวดได้มอร์ฟีนสองรอบหลับได้อย่างละชั่วโมง
เจ๊ คือว่าหมอเขาบ่ให้ซ่ามสูบอยู่ม่วน
โอ้ ยพยาบาลตอนเช้ามาแม่งก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กูมาดึงเตียงพ่อกับแม่กูทำไปแล้วนะดึงเตียง
อืม
มันดึงจนกูเจ็บขายกขากูขึ้นดึงนู่นนี่นั่นโอ้ กูอยากถีบพยาบาลนี้นะ
แล้วงานที่เมืองจากมันว่ายังไงหมอเขาครูเขาว่ายังไง
ก็ แกก็บอกว่าพักให้หายนั่นแหละแต่กูก็ ไม่รู้แกก็บอกว่าอย่าให้เกินอำนาจผอ
คืออะไรวะ
ก็มันก็มีสิทธิ์ลาได้ประมาณเดือนนึงแต่ก็ไปให้ใครเห็นหน้าไป ทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแต่
จะให้ไปยังไงแล้ว
ก็กูไปไม่ได้เนาะ
ก็นั่นน่ะ
ก็สามเดือนนู่นแหละเพราะว่า
อืม
ปิดเทอมพอดี
อืมสบายยาวเลย
ก็กายาวแหละ อะไรที่ไม่ดีก็ลบๆออกนะ
เออนั่นแหละ
กูไม่
แล้วตอนนี้มีเหล็กมีอะไรในขา
มีเหล็กอยู่ในนี้ไง ก็เขาบอกอีกสามปีถึงจะได้ผ่าออก
เหรอ
สรุปกูก็ถือหมอมีดปาดอีก
แต่งออะไรได้
ยังไม่ได้
แต่ถ้าหักหัก หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้า
ฮะ
สามปีนี่คืองอขาไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าจะปกติอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้วิ่งได้ไหม
ไม่รู้จะวิ่งได้ไหม
เขาบอกว่าจะปกติอยู่
เออมึงเว่าหูเรียงกับโอเคแล้วล่ะ
กูแบบว่าหูเรื่องอยู่
ผู้ใดมาผูกแขนให้มึงเนี่ย
จ้ากูจำไม่ได้อันนี้ป้า
เจ๊
อันไหนพ่อเฒ่าไม่เฒ่าบุ
เอาแล้วอยู่นี่ผู้เดียวย่ำสิเข้าห้องน้ำห้องน้ำเฮ็ดจั่งใด
กูก็กระเพกกระเพกไปเขาไอ้เนี่ยนี่เด้ไหมเขากูจะต้องเขาโชว์บ่
บ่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 ปานนั้นดอกแล้วแล้วอันนี้
แม่กูไปก่อนมึงมานี่แม่กูไปเฮ็ดร้านเสริมสวยกูก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
โอ้ เด้ผู้สาวเด้
ก็ก็กำลัง
น้ำสม
เออเดี๋ยวเขาก็มาวันนี้แหละ
โอ้ดีดีที่ที่มันสิบ่เจ็บตื่มติ
ฮะ
ผู้สาวมาสิบ่เจ็บหนักกว่าเก่าติ
บ่นะ
สิสิเฮ็ดจั่งใดล่ะจ๊ะ
ฮะนี่นางล้ำให้
<laughs>
โอ้ละเนาะ
เออ เขาเขาก็คือเฮ็ดงานปกติทั้งคน
อืมเขามีเบิ่งให้กูอยู่เขาเบิ่งให้เขาดูแลอยู่
ก็กลับมาเสาร์อาทิตย์
อันใดบอกอ๋อน้องแพทย์นะเออเขากลับมาเสาร์อาทิตย์
เออ อืม
ได้พอกันอยู่
อืม
เขาก็สิบ่ปากกูดอกตี้คันกูพิการนะ
ถือ
อันอันนี้ลบออก
เห็นเห็นแต่ห้องไห้อยู่มื้อนั้นโอ้ย
บอกเลยเนาะบอกกูพิการนี่นี่เฮ้
พิการหยัง
พิการขาเลยนะ
อืมอีหลีติ
เอากูย่างบ่ได้ก็สิบ่พิการเลยไอ้มันก็หาย
เดี๋ยวก็หาย
ใจเย็น
แล้วพูดตามตรงนี่รู้สึกรู้สึกโกรธไหมรู้สึกเครียดไหมกับเหตุการณ์วันนั้น
อุบัติเหตุป่ะมันโกรธแล้ว
มากกว่า
เออมากกว่ามันเป็นหนึ่งด้วย
มันมันคุ้ยมันเถอะ
ด้วยความด้วยด้วยความที่เราหนึ่งไม่มีประสบการณ์
อืม
ทั้งหมดแหละไม่ว่าใครทุกคนอุบัติเหตุมันโทษใครไม่ได้หนึ่งประสบการณ์ไม่มีสองความรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
มันก็เป็นอุทาหรณ์สอนตลอดชีวิต
คือสแตนมันตั้งตั้งอยู่งี้
มันต้องเอาเหล็กมาตั้ง
เออ
ตั้งตั้งตั้งแล้วก็ใส่แล้วการที่เราจะปีนขึ้นไปหนึ่งเราต้องขันให้มันแน่นมากเหล็กอ่ะ
อืม
อันนี้ขันแบบพออยู่เฉย
มันมันเลยพับลงมาอย่างงี้
เออ
มันเลยคือคนคนนั่งอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่แล้วขึ้น ไม่กูปีนขึ้นไปก่อนถ้าไม่ปีนขึ้นไปมันก็ไม่ลง
เออ เออ
คือปีนขึ้นไปเพื่อจะถอดมันจะเป็นค้ำอย่างนี้ค้ำยันคือกากบาท
ค้ำกากบาท
กากบาทที่อยู่ใต้สแตนเอามาเป็นค้ำยัน
อืม
ไปถอดค้ำยันออกข้างหนึ่ง
อืม
ก็จะเอามาใส่กากบาท
อืม
ได้พอถอดออกเท่านั้นแหละแล้วกูก็ปีนลงมา
อืม
ตอนที่ปีนลงมากูหันหลังถ้าเกิดว่าไม่หันหลังถ้ากูหันหน้าน่ะกูก็คงจะโดดหลบทัน
อืม เออ
แต่กูหันหลัง
แต่มันเร็วมากใช่ไหม
มันเร็วมากมันลงมาเร็วมันก็จะอย่างนี้เลยแหละ
เออ
มันก็กูได้ยินแต่โอ้โอ้พอโอ้ปั๊บกูก็ตุบๆกูก็ลงไปหลับเลย
เออ
เขาก็ส่งกูไปโรงพยาบาลอำเภอไปถึงอำเภอก็ฟื้นนิดนึงเขาก็ปลุกกูจนฟื้นพอฟื้นกูก็เห็นแต่พยาบาลนั่งเย็บหัวกูอยู่
อืม
ดีเลยลูกพอนั่งเย็บหัวปั๊บกูก็ไม่อยู่ดีมันอ้วกไหม
เออ
อ้วกออกทั้งข้าวทั้งเลือดแต่เลือดออกปากออกจมูกกูเต็มเลย
เออ
ตอนนั้นนะแล้วก็
ตอนนั้นมีใครอยู่บ้าง
จำได้มีมีพี่หนิงมีพี่อายกูอ้วกใส่พี่อายครูที่โรงเรียนเลยพี่อายก็ไปดู แล้วพออ้วกเสร็จเขาก็พากันโวยวายใส่หมอ
อืม
เพื่อที่จะรีบเร่งกูไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์กูไปถึงเร็วมาก
อืม
ไปถึงบุรีรัมย์เร็วหมอเขาก็เลยจัดการมึงเร็ว ถ้าไปช้าก็ไม่แน่ถ้ายังถ้ากูไม่อ้วกมันก็จะนั่งเย็บกูไม่รู้
กูกูอยู่งั้นล่ะ
เออ กูอ้วกไงพอกูอ้วกเปลี่ยนเรื่องเลย ไม่เย็บ ทำอย่างอื่นเลย
อืม
เปลี่ยนกูขึ้นรถแล้วก็ไปบุรีรัมย์ ไปถึงบุรีรัมย์ก็ไปเจอหมอเก่งด้วย หมออยู่ในป่า แล้วแล้วใครจะรู้บุรีรัมย์แม่งมี เอ็ม อาร์ ไอ สมอง
อืมครบทุกอย่าง
เออ ครบดิ กูก็ไม่รู้มันมีเนาะ
ประเทศประเทศประเทศบุรีรัมย์
เออไปเจอบุรีรัมย์แล้วเขามีเอ็กซเรย์สมองด้วยมีอะไรทุกอย่างอ้าว ใครจะรู้
อันนี้เอ็กซเรย์ออกมารู้เลยว่ามีเลือดข้าง
เออเขาก็จัดการผ่า
ด่วน
ก็ด่วนอยู่
แล้วรู้สึกตัวไหมตอนตอนผ่า
ก็จะไปรู้หรอ
ผ่าหัว
ไม่เขาเขาเขาก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าพอกูฟื้นฟื้นในห้องผ่าตัดนั่นแหละ
อืม
เขารอกูฟื้นก็นอนเรียงกันกูไม่รู้กูนอนเรียงข้างใครบางคนที่พาพานั่นแหละ
เต
อ่า แล้วพอกูฟื้นปั๊บเขาก็เอากูออกมา กูก็เห็นแม่เห็นอะไรเห็นทุกคน
แม่ร้องไห้ไหม
แม่กูไม่ร้องแม่กูแข็งโหด
<laughs>
ป้ากูร้องผอร้องน้องแพทร้อง แค่นั้นแหละแล้วเขาก็มานอนที่เตียง แล้วนอนได้ประมาณ คืนหนึ่งกูก็ฟื้นพอฟื้นมาตอนแรกกูก็พยายามเล็งตัวหนังสือ
เนอะ
เล็งนาฬิกา
อืม
กูว่ากูไม่รู้เรื่องไง
เออ
กูก็ปวดตา
อืม
ตาก็ผ้ากูก็นอนต่อแล้วก็ตื่นมาเล็งไปดูเออดันดูนาฬิกาได้ อ่านหนังสือได้
เออมึงท่องสูตรคูณให้กูฟังได้ไหม
จำได้ด้วยเนี่ย
<laughs> เราจำได้ด้วยเหรอ
จำได้ว่าเออ อันนี้ใครเป็นใครคราวนี้ก็พอวันที่สองก็ขอแม่แม่เติมเงินโทรศัพท์ให้หน่อย จะลองเล่นจะลองเล่น
จะโทรหาแพท
Facebook
เออ
เออก็เล่นได้
เออ
ก็จำเพื่อนจำอะไรได้หมด เล่น Facebook เสร็จก็ลองขอกระดาษมาเขียนหนังสือมาเขียนอะไร กูก็ว่ากูปกตินะวะ
แต่เพื่อนเป็นห่วงมึงเยอะนะ
โอ้กูก็หนักอยู่
ทุกคน อืมเพื่อนเขาก็นั้นกันทุกคนแหละกะว่าแบงก์ก็จองไว้วันแรก
เออ มึงจะพาร่วงซะ
<laughs>
ก็ กูก็ดีใจที่กูกลับมาวันแรกที่กูออกจากโรงพยาบาลกูก็นั่งร้องไห้กับแม่
หรือว่า
กูเอ้ามึงก็คิดเนาะ คนออกจากโรงพยาบาลแล้วออกมาแบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาปกติ นั่งกอดแม่ร้องไห้เหมือนเดิม ดีใจหลาย ตอนแรกกูผ่าตัดได้สองวันวันที่สามหมอไม่ให้กูกลับเพราะกูมีไข้
อืม
กูก็พยายามเช็ดตัวตลอดกูไม่นอนกูเช็ดตัวตัวเองกูย่านกูไม่ได้กลับบ้าน
อืม
แต่แม่งก็มาลอยวัดกูตอนไหนไม่รู้ไข้ขึ้นไม่ได้กลับมาหันกูก็เลยคุณหมอครับคือมึงเข้าใจสุขภาพจิตกูไหม
อืมอยากกลับบ้าน
ไอ้ตาข้างๆก็ไปไม่รู้ไปไหน กูก็โอ้ตายแล้วหนึ่ง
ตายแล้วหนึ่ง
ไอ้คนทางนู้นแม่งตัดขา
เออเอาแต่ละคน
หนักกว่ากูอีก
เออ
หันไปแกก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่
อยู่โรงพยาบาลนะเนาะ
เออก็เลยแบบไม่ไม่ไหวแล้วต้อง
กลับบ้านแล้ว
เออต้องกลับบ้านแล้วยังไงก็ต้องกลับวะ ยังไงก็ไปตายหาที่บ้านแล้วกัน มาค่อยมาขอนแก่นเอาอยากกลับบ้านอยากมาอยู่
แล้วบ้านหลังนี้นี่ยังไงของใครเนี่ย
ของป้า
ป้าซื้อไว้
พอดีแหละไว้พักฟื้นกู
อืม
ดูเขาเอาของทำบุญมาฝากกู อยู่โรงเรียนสนามบิน
เขาย่างน้องไก่
เออเขามา
เออ
เขามาไล่ให้ เอาเอาเอาลงละ
เออ
กูจะเข้าน้ำ
เออไป คือขานี่หย่อนไม่ได้ใช่ไหม
เอาไม้พี่เอดิเอาไม้ให้พี่
ก็หย่อนไม่ไม่พี่ได้อยู่
เออมึงอยู่คนเดียวกูก็อยากเห็นเหมือนกันแหละมึงเป็นยังไงเออ
ก็
เออ
ปวดไหมพี่เอเวลาขาลง
ถ้าลงนานๆนะปวด ลงนานก็ปวด
เฮ้ยทำไมขามึงสั้นกว่าขานู้นวะ
โอ๊ยมันก็มาวิจารณ์เนี่ย คนป่วย
อืม
มึงจะ
ให้กูช่วยจับไหม
มึงต้องมาตามดูสิ่ง ตอนกูฉี่เลย
ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเค ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม เพื่อนเอกลับคืนมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแค่ขาครับก็เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะครับโดยการกดสับตะไคร้นะครับ
เอากูมาขายกูอีกแล้ว
<laughs>